บีจี ปทุมเลก2กำลังจะได้แข้งเจลีกถึง 2 คน เดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดกำลังจะเปิดตัวกองหน้าจากทีมดังเจลีกอย่างชิมิสุ เอสพัลธีรศิลป์ แดงดามาร่วมทีม อีกทั้งก่อนหน้าที่ บีจี ปทุมเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก1ช่วงต้นฤดูกาลได้ดึงตัวฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ห้องเครื่องทีมชาติไทยมาจากโออิตะ ทรินิตะทีมน้องใหม่ในศึกเจลีกล่าสุด บีจี ปทุมจะได้นักเตะจากเจลีกเป็นรายที่ 3 หลังกำลังจะได้ตะวัน โคสุโพ มิดฟิลด์จากเซเรโซโอซาก้าเข้าสู่ทีมในช่วงเลก 2 นี้ สำหรับตะวันโคสุโพ แนวรุกไทยอนาคตไกลวัย 20 ปี เดินทางสู่ความท้าทายที่ญี่ปุ่น ร่วมทีมกับเซเรโซโอซาก้าในปี 2019 พร้อมกับชุบวิชาที่ญี่ปุ่นด้วยระยะเวลา 2 ปี และเขากำลังจะย้ายสู่ทีม BG ปทุมในช่วงเลก 2 นี้ ทั้งนี้การไปเจลีกครั้งนี้ของตะวันโคสุโพได้เรียนรู้วิชาลูกหนังจาก 3 แข้งระดับทีมชาติญี่ปุ่น อย่างโฮตารุ ยามางูจิ โยอิจิโร่ คาคิตานิ ฮิโรชิ คิโยตาเกะอีกด้วย และวิชาที่ญี่ปุ่นที่ตะวันได้รับจะมาช่วย BG ปทุมพลิกเกมในช่วงเลก 2 นี้